ค่ะรัศรินพงษ์มณีนะคะวุ้นเส้นค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในงาน Phuket Street Show Festival สองพันสิบ ด้วย ซึ่งก็เป็นเทศกาลการแสดงนานาชาตินะคะ วันนี้ดูชาวภูเก็ตจะตื่นเต้นเป็นพิเศษกับการแสดงครั้งนี้นะคะ ซึ่งจัดเป็นครั้งแรกในภูเก็ตแต่ว่าก็เป็นครั้งที่ สาม ของประเทศแล้วแหละค่ะ วันนี้เราเอาการแสดงนะคะจากการแสดงนักแสดงไทยและก็นานาชาตินะคะกว่า ห้าสิบ คณะทั่วโลกมาโชว์กันในงานนี้ด้วย ซึ่งการแสดงแต่ละชุดเนี่ยรับรองว่าสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทุกท่านแน่นอนนะคะ ซึ่งการแสดงนานาชาติครั้งนี้นะคะจะมีทั้งหมด หก เวทีด้วยกัน แต่ละเวทีเนี่ยรับรองว่าคุณจะต้องได้รับความประทับใจและก็ความสนุกสนานกลับบ้านนะคะชัวร์ๆเลย ซึ่งงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าขาดความร่วมมือจากเทศบาลนครภูเก็ต กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัท Workpoint Entertainment จำกัด ร่วมกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่านะคะ ยาหม่องตราถ้วยทอง ฟูจิ ไทยประกันชีวิต ดัชชี่ไบโอโยเกิร์ต ฟรีบอร์ดแบนอินเทอร์เน็ต เครื่องปรับอากาศไดกิน เครื่องดื่มโค้กและดีค่ะ ซึ่งก็เป็นสปอนเซอร์ใจดีของเราที่สนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ให้เกิดขึ้นค่ะ และภายในงานนี้นะคะเราก็ยังมีจุดจำหน่ายของที่ระลึกกระจายอยู่ทั่วบริเวณเลยค่ะ ของที่จำหน่ายเนี่ยนะคะก็จะมีตั้งแต่เสื้อยืดลายเก๋ๆดีไซน์สวยๆเลยค่ะ มีกระเป๋าผ้า มีกล้อง periscope นะคะหน้าตาน่ารักในรูปแบบที่เป็นแบบคล้ายกับกล้องทหารเอ่อกล้องเรือดำน้ำเลยนะคะ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยสะดวกในการชมการแสดงชุดต่างๆได้มากขึ้น และที่สำคัญเลยนะคะ สูจิบัตรสำหรับรายละเอียดแล้วก็ของแต่ละคณะโชว์นะคะ ซึ่งจะทำให้คุณได้ทราบว่าแต่ละโชว์แต่ละโชว์เนี่ยมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รวมไปถึงแผนที่บริเวณงานค่ะ ที่จะทำให้คุณได้ทราบว่าจุดต่างๆของเรารวมถึงห้องน้ำจุดจำหน่ายของที่ระลึกอยู่ตรงไหนบ้างสะดวกในการเดินไปหาจุดนั้นๆได้มากขึ้นด้วยนะคะสำหรับตอนนี้วุ้นก็คิดว่าทุกท่านเนี่ยคงอยากได้จะชมโชว์แล้วล่ะ การแสดงชุดแรกของเราวันนี้นะคะจะเป็นโชว์เกี่ยวกับ Hanger Man ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นนักกายกรรมผาดโผนที่ท้าความตายนะคะ มีไฮไลท์เป็นการขี่จักรยานล้อเดียว บนความสูงถึง สอง เมตรด้วยกัน น่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ เขาบอกว่าทั้งโลกเนี่ยเขาเล่นได้คนเดียวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะวุ้นคิดว่าทุกท่านคงพร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุด Hanger Man ค่ะ Gentlemen, welcome to Phuket Street Show Festival twenty ten. The next show is Hanger Man. If you love his talent or his performance, you can support his after the show. And now I see the performer from Hanger Man are edgy to show. So now, please put your hand together for the Hanger Man.